สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยกันนะครับ วันนี้โทรี่เกมมีการอัปเดตนะครับทุกคน นี่จะพาไปดูนะ อัปเดต อันนี้เขาจะทำเป็นสวนลุมพินี ทำไม่ได้เขาทำเป็น ที่เตะบอลนะทุกคน ที่ที่เห็นข้างบนอันนี้ก็ คือทางด่วนนะครับ ทางด่วนทางด่วนประเทศไทยไปญี่ปุ่น นี่ นี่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  เอา ก็ขอโทษทุกคนด้วยครับผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้ว
เขาได้ใส่ประตูกันนะครับทุกคน
อันนี้ อันนี้คือ บี ที เอส นะ ไม่ได้กด กดกด กด อันนี้ก็คือ
อันนี้ก็คือ
เอ็น
เอ หนึ่ง อันนี้ก็คือ
นี่ คือ
บี สอง กันนะครับทุกคน
นี่คือ ที่เสียง
เออเสียงนกหวีด เนี่ย
อันอันนี้ก็คือ เอ่อ เอ สอง อันนี้ก็คือ บี สาม ถ้าใครอยาก
ถ้าใครอยากได้ บี สอง ต้องซื้อ Gamepass กันนะครับ
อย่าเข้าไปใกล้นะครับถ้าถ้าเข้าไปใกล้แล้วมันเดี๋ยวมันตายนะครับทุกคน ห้ามเข้าไปใกล้นะครับ ไปดู เอ็น อาร์ ที กันนะครับคุณ นี่ครับ เอ็น อาร์ ที ค่ะ โทรี่เกนเขาก็ใส่ประตูมาเหมือนกันนะครับ นะครับทุกคน อ้าวติด ครับ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
นี่ครับเสียง เขาก็ไม่ได้อัปเดตเยอะอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบาย